ต่อไปนะครับหลังจากที่เรารู้เงื่อนไขของการเคลื่อนที่แล้วก็แนวการเคลื่อนที่การหาต่างๆนะฮะการหาปริมาณต่างๆแล้วนะฮะเบื้องต้นเราก็จะมาดูลักษณะการเคลื่อนที่ของ projectile นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของ projectile เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2แบบเรามาดูแบบแรกกันครับคือ แบบทั่วไปนะครับแบบทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นแบบที่ว่า จะมี ความเร็วเริ่มต้น แนวเดียวในแนวระดับแนวเดียวก็ได้ ความเร็วเริ่มต้นแนวระดับแนวเดียวก็ได้หรืออาจจะมี2แนวฮะ2แนวก็คือมีแนวดิ่งเข้ามาเกี่ยวก็ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ แนวดิ่งเข้ามาเกี่ยวได้อันเนี้ยส่วนใหญ่ม.ต้นชอบออกครับ ชอบออกข้อสอบม.ต้นนะฮะ โดยการเคลื่อนที่แบบทั่วไปนะฮะก็สามารถหาปริมาณต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นความเร็วเริ่มต้นในแนวระดับหรือแนวดิ่งเนี่ยหาได้จาก4สูตรสมการนั้นฮะ นะครับที่เราเรียนกันไปช่วงต้นนะฮะ ส่วนแบบที่2เนี่ย เป็นอันนี้ จะได้เรียนกันมากใน ตอนม.ปลายนะฮะก็จะเป็นแบบจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเนี่ยอยู่ในแนวระดับเดียวกันนะฮะในแนวเดียวกัน นะฮะ โจทย์ส่วนใหญ่ของการเคลื่อนที่แบบ projectile แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะหาเวลาฮะชอบถามเวลาจากตั้งแต่เวลาของการเคลื่อนที่ทั้งหมดของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะ แล้วก็ความสูงหรือจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะจุด C เนี่ยฮะ อย่างที่3ก็คือระยะไกลระยะตกไกลตามแนวระนาบนะฮะหรือแนวราบนะครับก็คือ AB ครับ คือถามว่าวัตถุเนี่ยถ้าขว้าง ด้วยการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยจะตกไกลแค่ไหนนะฮะ เนี่ยโจทย์ชอบถาม3อย่างนี้นะฮะโดย3อย่างเนี่ยอย่างแรกนะฮะเวลาเนี่ยเราสามารถหาได้จากสูตรนี้ครับ t เท่ากับ 2u sin เซตานะฮะ ส่วนด้วย g ครับ นะครับส่วนณจุดสูงสุดเนี่ยความสูงจากพื้นระดับเนี่ยความสูงสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบ projectile ก็จะหาได้จากสูตรนี้นะครับ h เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วนด้วย 2g นะฮะ ส่วนระยะตกไกลนะฮะ ระยะตกไกลก็จะหาได้จาก sx เท่ากับ u กำลังสอง sin 2เซตาส่วน g นะฮะ นะครับ ซึ่งไอ้3สูตรเนี้ยมันก็ได้มาจาก4สูตรสมการนั้นฮะ4สูตรสมการการเคลื่อนที่นั้นนะฮะแต่อันนี้ แต่เรายังไม่ให้ดูที่มานะฮะมอต้นก็ท่องสูตรนี้แล้วนำไปใช้ก่อนนะครับเพื่อรวดเร็วนะฮะ ต่อไปเราก็ จะมาดู ตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าอะไร ขว้างลูกบอลดังรูปนี้นะครับจงหาลูกบอลเนี่ยตกถึงพื้นห่างจากตำแหน่งที่ขว้างเท่าไหร่ ก็ เขาถามอันนี้ครับ เขาถามตำแหน่งนี้นะฮะหรือ sx เนี่ย ว่า ตกห่างเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็คิดได้เลยนะครับอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยเนื่องจากเรายังไม่รู้ว่า เวลาที่วัตถุใช้ในการตกเนี่ยเท่าไหร่ เราก็ต้องหา t ก่อนครับหรือเวลานะฮะเพราะเรายังไม่รู้นะครับเพื่อที่เราจะเอานำ t เนี่ยไปแทนค่าในสูตร sx เท่ากับ uxt เพื่อหาค่านี้นะครับ เราก็หาเลย t t นี่หาได้ไงหาได้จาก เราหาได้จากการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะฮะ ก็คือจากสูตรนี้ครับ sy เท่ากับ uy t บวกด้วยเศษ1ส่วน2 ay t กำลัง2นะครับ เนื่องจากเรารู้การกระจัดในแนวดิ่งแล้วนะครับก็คือ5เมตรอันนี้คือการกระจัดในแนวดิ่งส่วน uy เริ่มต้นไม่มีครับ เป็น0ครับก็แทนค่าเข้าไป0อันนี้5เมตรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันโจทย์บอกว่าเริ่มจากการเคลื่อนเริ่มจากความเร็วในแนวระดับ เท่ากับ10เมตร per sec นะฮะ ทำให้ความเร็วในแนวดิ่งไม่มีนะฮะเริ่มต้นเศษ1ส่วน2 g ครับค่า a นี้ก็คือ g เนื่องจากมีทิศทางเดียวนะฮะการเคลื่อนที่โปรเจกไทล์แบบนี้มีทิศทางเดียวทำให้ค่า g เป็นบวกครับ ส่วน t เรายังไม่รู้ ก็แก้สมการเลยครับเมื่อแก้ออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า t เท่ากับ1ครับ ใช้เป็นเคลื่อนที่ด้วย1วินาทีนะฮะเราก็เอา t เนี่ยไปแทนค่านี้เลยครับ แทนค่าใน sx เท่ากับ uxt ครับ t คือ1 ux ก็เท่ากับ10เมตร per sec นะครับ ดังนั้นการกระจัด ในแนวระดับเนี่ยจะเท่ากับ10เมตรนะครับดังนั้นวัตถุจะตกไกล10เมตรนะครับ อันนี้ แบบมอต้นชอบถามนะฮะไม่ค่อยยากเท่าไหร่